เมสันเมาท์นะผมกองกลางเชลซีนะผมโอ้โหต้องผิดหวังเป็นครั้งที่ หก ติดต่อกันนะครับเมื่อลงเล่นนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์นะครับเมื่อต้นสังกัดของเขาเนี่ยพ่ายต่อลิเวอร์พูลในการจุดโทษในเกม เอฟ เอ คัพเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ทีมสิงโตน้ำเงินครามนะผมต้องผิดหวังนะเพราะการโดนจุดโทษอีกครั้งในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเคยพ่ายต่อหงแดงมาแล้วในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพนะครับโดยลูกยิงของเมาท์นะผมไปติดเซฟของอลิสันเบเกอร์นะครับก่อนที่คอตตาซิมิคาสนะจะเป็นผู้สังหารลูกสุดท้ายนะตัดสินคว้าชัยชนะไปนะครับความพ่ายแพ้ในนัดนี้นะโอ้โหทำให้เมาท์นะต้องผิดหวังเป็นนัดที่หกนะผมในสนามเวมบลีย์ติดต่อกันนะครับโดยเริ่มจากฟุตบอลเพย์ออฟเลื่อนชั้นนะผมนัดชิงชนะเลิศตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับที่เขานะถูกยืมตัวไปอยู่กับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับหลังจากนั้นนะผมเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องผิดหวังในนัดชิงชนะเลิศของ เอฟ เอ คัพอีก สาม ครั้งนะผมในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับที่พบกับอาร์เซนอลแล้วก็ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พบเลสเตอร์แล้วก็เกมล่าสุดเมื่อคืนที่แพ้ลิเวอร์พูลนะครับ เมื่อรวมกันแล้วนะผมที่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษแล้วก็แพ้อิตาลีเนี่ยในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับแล้วก็ในนัดชิงคาราบาวคัพของฤดูกาลนี้ทำให้รวมไปแล้วเมาส์น่ะแพ้ในนัดชิงที่เวมบลีย์ถึง หก นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ค่อยดีของเจ้าตัวซะเลยนะครับ
ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เจอกันใหม่พีหน้าครับ สวัสดีครับ